สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ เจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะ หรือว่า ใบชาใบวัน ตอนเย็นๆคุณดื่มชาแล้วหรือยังก่อนทานข้าวเย็นนะคะ นี่ค่ะ ผลพันธ์การดื่มน้ำชาของวันนะคะ นี่ค่ะ ตอนเย็นคุณทานหรือยังน้ำชาของเรานะคะ เนี่ย ตอนเย็นๆก่อนทานข้าววันจะดื่มน้ำชานะคะ มันดักจับเซลลูไลท์ของเราเซลลูไลท์ส่วนเกินของเรานะคะอย่าปล่อยให้เซลลูไลท์กวนใจเรานะคะพี่น้อง ใครสนใจเนื้อย่างโคขุนก็ทักมาที่ ช่อง YouTube ลิสา Channel หรือว่าเจ๊วรรณน้ำตาลโตนดนะคะในช่อง YouTube ของวันนะคะ แล้วทีนี้เราจะเปิดอีก2สาขาใครสั่งก่อนคนนั้นได้ส่วนลดนะคะ ตัวนี้ ในราคาที่ ภาคภูมิใจคือประมาณแฟรนไชส์ของเราประมาณ 30,000 ได้ทุกอย่างนะคะครบหมดเลยเนื้อย่างโคขุนค่ะ ตัวนี้นะคะ วันไลฟ์สด มันกำลังคุยอยู่ว่าตัวนี้ถ้าคุณดื่มทุกวันทุกวันคุณไม่มีไขมันส่วนเกินนี่ค่ะ อายุวันก็เยอะแล้วนะคะแต่ว่าไม่มีเซลลูไลท์ส่วนเกินหน้าท้องอะไรไม่มีนะคะ ตัวเนี้ยนี่ค่ะ ใบชาใบวันใบชานำเข้านะคะวันจะ ก่อนทานข้าววันจะดื่มใบชาทุกวันดื่มน้ำชาทุกวันตอนเช้าตอนเย็นนะคะหรือว่า บางคนเขาต้องการ แบบว่าเรื่องผิวพรรณอะไรนี้ก็ทักมาได้นะคะ เพราะว่าวันมีอาหารช่วยดูแลผิวพรรณเป็นธรรมชาติของเรานะคะ อย่ามองข้าม สินค้าธรรมชาติหรือว่าเป็น ส่วน ผลิตที่ว่ามาจากธรรมชาติที่จะดูแลสุขภาพผิวพรรณของเราอันนี้คือผิวพรรณของวันนะคะ นี่ค่ะ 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 ลองได้ มันจะดื่มทุกวันทุกวันโอ้ยขอกินจะว่าขอขาดบ่ได้ กินหลายจะว่าลืมบ่ได้จนขาดบ่ได้เพราะว่าหยังวะติ บ่ได้กินน้ำชาบ่เป็นแต่อยู่เพราะว่าเรากินแล้วมันก็ติดเนาะมันก็ติดมันก็อยากกินเพราะว่า คือมันคนอายุมากๆแล้วเฮากินเนาะแม่นบ่พี่น้องเฮากินแล้วบางทีขับถ่ายง่าย กินน้ำชาเนี่ยขับถ่ายง่าย บางคนท้องผูกมีธาตุหนักธาตุเบาเราจะดื่มตัวนี้ตอนเช้าๆท้องว่างๆจะดื่มแล้วมันก็ขับถ่ายง่ายตัวนี้นะคะ เนี่ยใบชาของวันอะเพราะว่าบางคนก็บอกโอ๊ยไปซื้อไอ้โน่นนี่ได้ไหมแต่มันก็ได้เหมือนกันแต่ว่ามันคนละอย่างมันจะลดตามที่ไอเนี่ยคือหน้าท้องของเราจะไปหมดเลยอันนี้สัดส่วนของเราจะไปหมดเลย บางอันก็บ่ไปเด้อพี่น้องเอ้ยยังเหมือนเดิมอีแม่ให้มายังเหมือนเดิมนะคะ เออ <laughs> ยังเหมือนเดิม ใครสนใจเนื้อย่างโคขุนก็ทักมาได้ที่ช่องYouTube ลิสาชาแนลหรือว่าสั่งน้ำตาลโตนดหรือว่าใบชาใบวันก็สั่งโทรสั่งวันได้ที่ 0986219881 นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้วันด้วยนะคะ รักทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ FC ทุกคนรักๆนะคะนั่นเห็นไหมเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ